สวัสดีคนวันศุกร์ค่ะ เก้าถึงสิบห้า มิถุนายน ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ กดไลค์กดแชร์แล้วรวย กดไลค์กดแชร์แล้วรวย คนวันศุกร์รวยรวยรวย มนตานาคราชนาคบาทให้รวย รวย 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 แล้วก็รวย คนวันศุกร์หมดหนี้หมดสิน มีโอกาสรับทรัพย์จับเงินก้อน ถูกหวยรางวัลใหญ่ ลงทุนแล้วได้กำไร ธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาได้ดิบได้ดี บางคนหากินกับความเป็นความตายขายประกันแล้วรวยประสบความสำเร็จ บางคนส่งออกทำธุรกิจต่างชาติ บางคนทำงานกับบริษัทต่างชาติ รวยดี แฮปปี้ เศรษฐีกดไลค์รัวๆ กดแชร์รัวๆ ปังๆ ราชินีเหรียญ ราชาเหรียญ หนึ่งเหรียญ ของขวัญของรางวัลของมีค่า เงินหล่นลงมาจากฟ้าโชคลาภฟุกฟลุก การได้รับผลประโยชน์ การได้รับส่วนแบ่ง หรือบางคนได้แหวน ได้เงิน ได้ทอง ได้ของมีค่า ของมีราคาก็ได้ อิสรภาพและการหลุดพ้น สิ้นสุดการรอคอย ใครยื่นกู้ กู้ได้ กู้สำเร็จ กู้ผ่าน เรื่องของการเงินไม่ห่วง ดีมากๆ แต่ถ้าจะให้เสริมเนี่ย แนะนำนะ ตอนนี้เหลือแค่ สามสิบ ชุดเท่านั้น หน้ากระบาดมีกินมีใช้ไม่ติดขัด สัญลักษณ์ของงูกินหางมีไว้ไม่ขัดสน สนใจทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ การงาน ใครกำลังรอผลสอบ สอบได้สอบติดเห็นไหม สิ้นสุดการรอคอยแล้วก่อนหน้านี้ผิดหวังก่อนหน้านี้ไม่ได้ดั่งใจ มันหลุดพ้นแล้ว ใครรอวีซ่าไปต่างประเทศได้ ใครรอสอบบรรจุรอเรียกได้ ใครไปสัมภาษณ์งานได้ แล้วมีโอกาสได้เงินตามที่คุณร้องขอไว้ด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ดี แต่การที่เราเป็นคนที่เป็นผู้ให้ช่วงเนี้ยบุญกุศลส่งผลทำให้รวยทำให้ประสบความสำเร็จจงให้ต่อไป คนวันศุกร์ทำดีคิดดีเป็นผู้ให้และมีเมตตาดีเยี่ยม กรวดน้ำทำบุญนะ อย่าลืมพระแม่ธรณี ช่วยเหลือเกื้อกูลเราอยู่ตลอด แล้วยิ่งเสริมด้วยหน้ากระบาดแบบนี้ ยิ่งดียิ่งมีกินมีใช้ไม่ติดขัด ความรักมีอะไรเคลียร์เคลียร์กันซะ ความหมายไพ่ค่อนข้างดี คนวันศุกร์รักใครรักจริง ความรักหนักแน่น ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะไขว้เขวลังเลอยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็สามารถดึงสติกลับมาได้ บางคนรอคอยการเคลียร์การสะสาง อยากจะคุยอยากจะเคลียร์อะไร คุยได้ เคลียร์ได้ แล้วมองว่ามีเมตตาทำให้กันให้อภัยกันแล้วเริ่มต้นใหม่ คนที่อยากแต่งงานมีโอกาสได้แต่งงาน ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกังวล หรือบางคนช่วงนี้แฟนอาจจะซื้อของมีค่าให้ด้วย ส่วนคนโสด คนโสดต่างชาติต่างภาษาโดดเด่น บางคนได้เจ้าสัว บางคนได้พ่อค้า คือบางคนเนี่ยบอกเลยนะ ดวงวันศุกร์ช่วงนี้มีโอกาสได้แฟนรวย แล้วช่วยสนับสนุนส่งเสริม แล้วช่วงนี้ดวงผู้ใหญ่ดี มีโอกาสได้เปย์ ไม่รู้นะ ผู้ใหญ่แบบให้เงิน ผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะ อยู่ดีๆมีคนมาเปย์ให้เงินเราเปย์เราแบบนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ เจ็ดวันนี้โดดเด่นเรื่องเงินมากๆ ทำบุญลงศพ ทำบุญกับคนตาย แล้วกรวดน้ำให้พระแม่ธรณีด้วย ใครที่มีโรคเก่าๆ โรคประจำตัวบางทีอาจจะมีอาการกลับมากำเริบอีกนะ ต้องระมัดระวังโรคเก่าๆ เป็นๆหายๆ เหมือนจะกลับมาเป็นอีก และอีกประเด็นหนึ่งสุดท้าย น้ำหนักตัวอาจจะเพิ่มขึ้นต้องระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะ ดูดวงส่วนตัวหรือสนใจหน้ากระบาดสามารถทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ